นี่ครับผลงานวันนี้ครับหนึ่งชุดมีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แล้วก็หลวงพ่ออุตตมะด้วยอ่ะหลากหลายแล้วก็คัดสวยแจ่มทุกองค์ครับอ่ะ องค์แรกนี่นี่เอาเอาของที่ใช้แทนแหวกม่านได้เลยครับสร้างพร้อมแหวกม่านเลยเป็นสมเด็จหูบายสี่เนื้อแหวกม่านครับ องค์นี้ลองดูสภาพนะโคตรสวย สีสันสวยงามเลยนะแล้วก็พระสวยชัดเลย สวยมากหูบายสี่เนื้อแหวกม่านนะครับองค์นี้สภาพสมบูรณ์ นี่ อันนี้ครับปกติผมแบ่งบูชา สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ครับ อันนี้สวยจริงเอา สามพันสามร้อย พอองค์แรก นี่ อ่าแบบนี้ปิดเช่าได้เลยครับใช้แทนแหวกม่านพิมพ์นิยมราคาแพงๆได้เลยนี่ อ่ะ องค์ต่อไปองค์ต่อไปเป็นสังกระจายครับ เนื้อดินยุคต้นปีสองพันห้าร้อย นี่ องค์นี้อุดกลิ่งเห็นไหมบอกแล้วขับมาให้แบ่งให้แต่ละองค์นะครับ มีกลิ่งคือถ้าไปเขย่าจะ กลิ่งจะดังนะครับจะได้ยินเลย อ่ะสังกระจายอุดกลิ่งยุคต้นนะครับหายากนะหายากครับ องค์นี้แบ่งบูชา เอา หนึ่งพันสามร้อย พออุดกิ่งนะพี่ พันห้าพันเจ็ดก็ได้แบบนี้เอา หนึ่งพันสามร้อย พอ นี่ องค์ต่อไป เป็นกุมารทองนะครับเลี่ยมเดิมจากวัดและเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับนี่ อ่า พิมพ์ใหญ่นิยมเห็นไหมตัวอ้วนแล้วก็ สภาพสวยเดิมเลยนะครับเพราะว่าเลี่ยมเดิมจากวัดเลยสีส้มแบบนี้นะครับ นี่มีกรอบตรงนี้ราวนิดหน่อยนะครับก็เอาไปห้อยได้เลยนะหรือไปเลี่ยมทับก็จะดีนะครับ พาเลี่ยมเดิมคือข้อดีคือพาสวยเดิมๆครับนี่มีเมตตานะ แบบนี้แบ่งบูชาครับเอา สองพันห้าร้อย ครับเอา สองพันห้าร้อย นะแบบนี้เป็นพิมพ์นิยมอ้วนๆแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย โคตรถูก แบบนี้ สามพันห้าร้อย ส่วนใหญ่จะแบ่งกันประมาณนั้นนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เลย นี่ อ่ะไปต่อ รูปหล่อหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับ รุ่นทบทหารบก ต่อโค้ด นะ อุดกลิ้งนะครับกลิ้งดัง ครับอันนี้ เป็นเนื้อทองแดงลมดำสภาพสวยมากเพราะว่า ผิวยังดีอยู่นะผิวยังลมดำดีอยู่นะครับแล้วพาสมบูรณ์ อันนี้ปกติแบ่งอยู่พันกว่าบาทครับเอาไวๆเอา เอาหนึ่งพันท้วนพอนี่ เอาพันท้วนพอ มายุคต้นต่อครับอันนี้ครับยอดขุนพล ยอดขุนพลหลังเบี้ย หลังลายนิ้วมือพระท่านหลวงพ่อสร้างนะครับหลวงพ่อกวยนะยุคต้นเลย อันนี้แบ่งบูชาครับเอาหนึ่งพันสองพอ ยุคต้นครับ สองพันกว่าบาทนะเอาแค่พันสองเน้นแบ่งไวครับพี่ๆแบบนี้ได้มาเบาเลยแบ่งไวเอาพันสองพระสวยยุคต้นเลย แล้วก็นี่นี่นี่อันนี้ครับผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันดำ เอาหนึ่งพันห้าร้อยพอ นี่เอาหนึ่งพันห้าพอผงน้ำมันดำสองพันห้าก็ไม่แพงนะมันดำสภาพสมบูรณ์นะครับผิวจะแบบนี้เลยไอผิวแบบนี้แท้ดูง่ายครับ เอาหนึ่งพันห้าพอ มาแล้วก็ได้คะแนนมาหนึ่งองค์ปีหนึ่งห้านะครับ อ่าคะแนนปีหนึ่งห้าสภาพสวยผิวดูง่ายเลย วัดโคสิตารามอันนี้ เอา เจ็ดร้อยรวมส่ง นี่ใครไม่ทันชุดก้อนนะมาแล้วครับหนึ่งองค์สวยมากเอาเจ็ดร้อยรวมส่งครับ มาแล้วก็ ตะกรุดลูกปืนครับเอาไวๆเอาพันห้าพอ ตะกรุดลูกปืนไม่พูดเยอะอุดผงเลยนะ อันนี้นะครับสร้างปีหนึ่งกว่านะตะกรุดลูกปืนมหาอุดนะครับ อุดผงอุดตะกั่ว แล้วก็ปิดด้วยตะกั่วนะครับ อ่ะอันนี้เอาพันห้าพอเน้นไว นะสวยถึงยุคเลย อ่ะนี่นะครับ องค์นี้เป็นพระแม่นางกวักนะครับเนื้องาแกะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยปีสองหนึ่ง อันนี้แบ่งบูชาครับปกติมันจะแบ่งอยู่พันสองพันห้าอันนี้เอาไว้เอาหนึ่งพันถ้วน อันนี้ใหญ่นะปกติมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับส่วนใหญ่ที่จะเจอจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับอันใหญ่เนี่ยมันก็จะ ได้ชิ้นชิ้นงานที่สวยและก็ชิ้นใหญ่นะครับนะ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยสภาพสวยมากแบบนี้บอกให้แกะดีมากแล้วก็สวยงามครับเอาพันถ้วนพอนี่แบ่งไว้พี่แบบนี้ขายสองพันกว่าบาทเลยนะ มาต่อครับชิ้นนี้นี่นี่ใครไม่ทันสิ่งองค์ก่อนๆนี่ครับสิ่งเลี่ยมเดิมจากวัดเลี่ยมแดงแบบนี้ ชัดเจนครับนะชัดเจน นี่ปีสองหนึ่งออกวัดโคสิตารามนะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับน้ำไม่เข้ากรอบดีนะครับมีตรงนี้ อ่าเป็นกรอบร้าวนิดนึงเป็นร้าวร้าวแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้แบบว่า เออน้ำไม่เข้านะน้ำเอาเป็นว่าน้ำไม่เข้า นี่ นี่ อ่าแนะนำให้ไปเลี่ยมทับอีกทีนึงถ้าห้อยแบบนี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่านานๆไปมันจะไม่สวยครับอ่าให้ไปเลี่ยมทับอีกทีหนึ่งหรือฝากผมเลี่ยมก็ได้นะครับร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมเลี่ยมให้อ่าไปเลี่ยมให้ ไปเลี่ยมทับให้อ่ะนี่ แบ่งบูชาครับอันนี้เอาสองพันห้า สิ่งอ่ะแก่พี่ๆนิยมครับนิยมเลยของหลวงพ่อกวยครับสองพันห้านี่ไม่แพงเลย ไม่แพงเลยครับ อ่ะเลี่ยมเดิมอันนี้ชัดเจนเลย แล้วก็มา อันนี้ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ต้นพิกุลครับส่วนองค์นี้มันเป็นเนื้อพิเศษนะ เป็นเนื้อที่แก่แล่นะครับเออซึ่งเจอน้อยนะจะเรียกกันว่าเนื้อว่านครับเนื้อว่าน ปกติมันจะเอาขาวๆอันนี้เนื้อว่านพี่พี่แต่เก่าถึงยุคถึงยุคเดียวกันเลยข้างหลังเห็นไหมสังเกตดูเนื้อจะแน่น นี่เนื้อนี้หายากครับใครยังไม่มีหลวงปู่ต้นพิกุลองค์นี้เลยองค์นี้ได้เนื้อพิเศษด้วย เดี๋ยวสภาพสวยเลย อ่าเป็นเนื้อว่านนะครับนี่มีแร่มีมวลสารท่านเยอะ หลวงปู่ต้นพิกุลครับก็ออกวัดโคสิตารามเลยหลวงปู่เนี่ยเป็นชุดที่ชัดเจนนะว่าอ่าหลวงพ่อกวยบอกกล่าวไว้นะว่าท่านฝังไว้เองนี่ นี่ก็ขุดพบเจอที่ใต้ต้นพิกุลนะครับหรือบริเวณสระน้ำของวัด อ่ะพี่ๆน่าบูชาผมบอกเลยรุ่นหลวงปู่ต้นพิกุลเนี่ยคนต้องการมากเป็นพระยุคต้นยุคแรกๆเลยที่ท่านสร้างและเสกเอง แบ่งบูชาครับปกติผมแบ่งอยู่ไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย นะต่อองค์ และอันนี้เป็นเนื้อพิเศษด้วย ต้องสัก สี่พันห้าร้อย นะครับ เอา สามพันเก้าร้อย พอนี่เน้นไว้นี่ มา ไปใกล้หมดแล้วอีกสองชิ้นนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับพร้อมบัตรเลยนี่ปีสี่ศูนย์นะ คุณเพชรราชภัฏนะครับนี่ ปีสี่ศูนย์นะอ่าแท้ทันท่านนะครับนี่ พร้อมกล้องเดิมๆเลยเอาเป็นว่าทักมาเดี๋ยวผมส่งภาพให้นี่หรือผมขึ้นภาพให้นะครับ พร้อมบัตรด้วยเอาไวๆเอาสี่ร้อยห้าสิบ พี่ๆบัตรก็บัตรก็สี่ห้าร้อยแล้วครับ บัตรก็สี่ห้าร้อยแล้ว อ่าพี่ๆต้องเสียเวลาไปออกอีกนะอันนี้ได้พาพร้อมบัตรและพาสวยด้วยพร้อมกล่องเดิมสี่ร้อยห้าสิบปิดให้ทันนะครับอ่ะใครอยากได้ปิดได้เลยนะหรือทักมาได้เลยครับ และอันสุดท้ายเป็นประคำผมเชื่อว่าหลายคนต้องถามแน่นอนอยากรู้เนาะวันรุ่นเพราะอะไร อันนี้เป็นประคำนะครับหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรกเนื้อผงพุทธคุณเนื้อว่านร้อยแปด ร้อยแปดเม็ดครับนี่ นะเม็ดจะดำๆเงาๆแบบนี้เลยแต่ต้องเก่าต้องแห้ง นะมันจะเงาแบบนี้เลยให้แห้งแค่ไหนก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับแต่มันถ้ามันเปียกเปียกเกินมันก็จะไหม้นะครับนะนี่สังเกตเชือกพี่พี่ อันนี้ต้องสังเกตเชือก เชือกเดิมๆมันจะเก่าแบบนี้เลย เชือกใหม่มันจะไม่เป็นแบบนี้ นะถ้าสร้างทีหลังเลยเชือกใหม่หรือเสริมมานะมันจะไม่ได้เชือกแบบนี้เชือกเก่าจะดูง่ายว่าเชือกมันจะเป็นสีๆแบบนี้นะครับแบบ นะในยุคนั้นเนาะ นี่ จะเป็นสีแดงสีเขียวแล้วแต่แล้วแต่ชิ้นมันนะครับแต่เชือกมันจะเก่าแบบนี้ และเชือกจะเป็นแบบเดียวกันเลยเส้นเท่านี้แบบนี้เลย แล้วแต่สีแล้วแต่แล้วแต่องค์ว่าสีอะไรเนาะ อ่ะอันนี้เดิมเชือกเดิมด้วย ครบ อ่าสวยสมบูรณ์เลยนะอันนี้เก็บดี รุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะวัดวังเวกรามนะครับ อันนี้แบ่งบูชาครับประคำรุ่นแรกร้อยแปดเม็ด ปกติผมจะแบ่งอยู่ประมาณพันห้า เส้นนี้เอาไปพันสองพอ จบ นะแบ่งง่ายๆไวๆครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าเออหลากหลายแล้วก็คัดแจมมาทุกองค์นะครับใครชอบข้างในก็รีบทักมาเลยนะนี่เดี๋ยวผมคืนให้ตรงนี้นะครับเป็นทักไลน์นะ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปด นะครับหรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ผมส่งช่องทางเพิ่มเติมมาให้แล้ว วันนี้ใครดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ